สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวโอ้โหฝนตกกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่ในรายการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะคะสำหรับสอนสร้างบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลย เป็นบ้านที่อยู่ริมทะเลหรือว่าอยู่ริมพวกแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนส่วนอุปกรณ์ในการสร้างก็จะหาได้ทั่วไปเลยค่ะก็วิธีการสร้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันก่อนแล้วกันเนาะเราก็ไปดูวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เย้ โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนบล็อกแรกก็จะเป็น cobblestone ตามด้วยบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็มีบล็อกไม้ birch แปรรูปบล็อกไม้ spruce นะคะ บันได sandstone แบบ smooth นะคะ แล้วก็ตามด้วยเสาของ sandstone เนาะแล้วก็จะเป็น slab sandstone ค่ะ พร้อมกับ slab spruce นั่นเอง โอเค ก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆเข้ามาอีกนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบอุปกรณ์พื้นฐานนั่นเองนะ แล้วก็จะมาเริ่มจากการทำเป็นเสาของตัวบ้านก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะใช้เป็นบล็อก cobblestone ค่ะ วางขึ้นไปจำนวน 4 บล็อกก่อน 1 2 3 4 แล้วก็เว้นไป 4 บล็อก 1 2 3 4 แล้วก็วางขึ้น 1 2 3 4 ตรงนี้เว้น 2 บล็อกนะคะ นี่ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นด้านหลังนะคะ ทุกคนก็นับไป 1 2 3 4 5 บล็อกที่ 6 วางขึ้น แบบนี้เลย แล้วก็วางทุกเสาให้ตรงกันนะคะ ชึบ ปึ๊บ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กของเราเนี่ยวางตรงนี้นะคะ สูงขึ้นมา 3 บล็อก 1 2 3 แล้วก็เว้น 2 บล็อกนะคะ แล้วก็ 1 2 3 จากนั้นก็วางเชื่อมกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็ปิดขึ้นมา 3 บล็อกนะคะ 1 2 3 นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วางไป 1 2 3 บล็อกที่ 4 ก็วางขึ้น แล้วก็ตรงกลางนะคะ ฮะ แล้วก็วางเดี๋ยวนะ บุ๋มจะวางให้มันลงมาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็อีกบล็อกนึง ชึบ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะวางตรงนี้แบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้พร้อมกับวางตรงนี้2บล็อก ฮะ แล้วก็ทำเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ให้มันแบบเป็นลายลงมาแบบนี้นะคะ นี่เลย ส่วนนี้ก็ปิดไปเลย 1 2 3 1 2 3แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็บุ๋มจะใช้เป็น cobblestone วางตรงนี้ก่อนนะคะ นับมา 1 2บล็อกที่ 3 ก็วางขึ้น 1 2 3 4อ่ะฮะ จากนั้นก็วางปิดไปทั้งหมดเลยค่ะ ชึบนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ทำการวางเป็น cobblestone เชื่อมกัน ชึบชึบแล้วก็ตรงนี้วางเชื่อมกันทั้งหมดเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็วางเป็นบล็อกไม้ birch แปรรูปเป็นพื้น นี่วางไปทั้งหมดโอเคพร้อมกับข้างล่างด้วยนะคะ แต่บุ๋มจะวางข้างล่างเป็นแบบนี้นะตรงนี้ข้างหน้านะคะและที่เหลือก็ทุบไปให้หมดเลย ตรงนี้ก็สามารถปิดไปได้นะคะหรือว่าจะเว้นไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าอาจจะวางเป็นเตาเผาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่ความชอบ บุ๋มก็จะวางเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคนโอเคแล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาวางเสาข้างบนกันนะก็วางให้มันตรงกับข้างล่างเลยค่ะวางสูงขึ้นไป4บล็อก1 2 3 4ตัวนี้ก็วางตรงกันเลย แล้วก็ตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ตรงนี้1 2 3 4อ่ะฮะทุกเสาเลยนะคะ ตรงนี้ด้วย อือฮึ พร้อมกับตรงนี้ แล้วก็จะมีมาด้านหน้าเป็นระเบียงด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะใช้เป็นบล็อก sandstone นะคะวางยาวออกมาจำนวน4บล็อก1 2 3 4อ่ะแบบนี้ค่ะ โอเคแล้วก็วางมาทั้งหมดเลยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วก็วางตรงนี้ตรงนี้อือฮึ แล้วก็จะมีเป็นบันไดบล็อก sandstone นะคะวางแบบนี้นะคะ แล้วก็วางข้างบน ชึบถึงตรงนี้ก็พอแล้วก็วาง slab ค่ะ1 2 3ก็เลี้ยว ปุ๊บฟึบฟึบอือฮึ ส่วนตรงนี้ก็วางอันนี้ให้มันเชื่อมกันเกาะนะ นี่เป็นลักษณะนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็ปล่อยไว้ก่อนพร้อมกับมาทำข้างล่างกันนิดนึงก็จะวางเป็นบันไดนะคะชึบ ชึบ แล้วก็ใช้รั้วนะคะทุกคนเป็นรั้วไม้สปรูซนะ วางตรงนี้1 2ก็ตรงนี้ชึบชึบแบบนี้ค่ะ เลี้ยวมาแล้วก็วางต่อ ตรงนี้อือฮึ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็วางข้างบน ให้มันสุดนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วนะคะทุกคนต่อไปนะคะก็วาง cobblestone เชื่อมกันทั้งหมดนะคะ แบบนี้เลยเหมือนกันกับข้างล่างนะคะ ชึบชึบชึบ อ่ะฮะแล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกแล้วของเราเนี่ยวางตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วก็1 2 1 2 3ตรงนี้ก็สามารถวางเหมือนเดิมก็คือแบบนี้นะคะทุกคน เป็นไงแล้วฝั่งนี้นะคะก็จะวางตรงมุมตรงนี้ ส่วนตรงกลางตรงนี้เนี่ยบุ๋มจะใช้เป็นบล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกแล้วนะคะวางแบบนี้เลย1 2 3เว้น1บล็อกนะคะ แล้วก็ปิดนี่ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็1 2ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือให้มันแบบเป็นแนวแบบนี้นะคะโอเคส่วนตรงนี้บุ๋มก็จะปิดไปเลยนะคะทุกคน นี่ โอเค ตรงนี้อาจจะเว้นไว้ก็ได้นะแบบว่าให้มันดูแบบมีช่องกระจกนิดนึงนะคะ <laughs> หรือว่าจะทำตรงนี้เป็นกระจกก็ได้นะ แล้วเราก็วางแบบนี้ แล้วก็ชึบตัวนี้ก็ไว้ใส่ประตูได้นะคะแล้วเราก็อย่าลืมใส่รั้วให้เรียบร้อยนะคะทุกคน1 2 3ตรงนี้ก็วางขึ้น1 2แล้วก็ตรงนี้ชึบชึบแล้วก็ตรงนี้ชึบโอเค วางให้เรียบร้อยค่ะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เรายังจะใช้เป็น slab cobblestone เนี่ยวางแบบนี้ค่ะให้มันยื่นออกมาแบบนี้นะคะทุกคนปิดเป็นหลังคานั่นเองนะ ก็วางไปทั้งหมดเลยนะคะ ปึ๊บ ชึบ ตรงนี้ก็วางรอบๆให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยบุ๋มก็จะวางแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนเป็นรอบๆเหมือนกัน ชึบ เดี๋ยวขอวางอันนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะ ก็เลี้ยว อันข้างบนนี่ก็วางให้เรียบร้อย อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเราก็วางยื่นมา1บล็อกนะคะ ข้างหน้า นี่ แล้วก็จะมีความดูแบบกว้างกว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ปิดไปเลยนะคะข้างบน โอเคเสร็จแล้วนะคะสำหรับหลังคาแล้วตรงนี้บุ๋มเว้นไว้เพราะว่าบุ๋มอยากจะใส่สิ่งนี้ค่ะทุกคนเป็นใบไม้โอ๊กนั่นเองนะ นี่ให้มันดูแบบ มีความเขียวๆนิดนึงนะคะต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นบันไดทางขึ้นบ้านของเรานะ ก็จะเริ่มจากใช้เป็น slab ไม้ spruce นะคะวางตรงนี้1 2 3นี่1 2 3ถึงตรงนี้นะคะ อ่าฮะแล้วเราก็ วางเดี๋ยวนะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะทุกคน1 2แค่นี้พอแล้วก็วางตรงนี้1 2แล้วก็ตรงนี้1 2อ่ะฮะมันต้องเดี๋ยวนะบุ๋มต้องทำแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือจะเป็นเสา ขึ้นมาตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันนะคะก็คือเดินขึ้นตรงนี้เลยอ่ะฮะ แล้วเราก็นับมา1 2 3บล็อกที่4ก็วาง เป็นเสาขึ้นมานะคะ ชึบชึบแบบนี้เลยจากนั้นก็วางเป็นสแลบ ให้เรียบร้อย ชึบชึบชึบ ก็จะเป็นเหมือนท่าน้ำไปในตัวด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้บุ๋มแนะนำว่าใช้เป็นรั้วไม้โอ๊กจะเข้ากว่านะคะทุกคนมันจะได้แบบสีตัดกันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นทางเดินมาถึงตรงนี้ ชึบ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  ก็ ปิดรั้วมา ถึงประมาณนี้ โอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนะตรงนี้ให้มันดูแบบ มีอะไรหน่อย นี่ เสร็จแล้ว เวลาขึ้นมันก็จะแบบ มีความก้าวเป็นกระโดดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางรั้วให้เรียบร้อย อ่ะฮะ วางรั้วมันยังไม่พอเราต้องใช้อีกสิ่งหนึ่งนะคะทุกคนที่เป็นแคมป์ไฟนะคะ ก็วางยืดออกมา2บล็อก 1 2 แบบนี้เลย อ่ะจนถึงตรงนี้นะคะ เอ๊ะขยับอีกนิดนึงก็ได้เนาะโอเค แล้วก็วางรั้วขึ้นมาให้สุดนะคะ พร้อมกับดับไฟด้วยนะ นี่ เรียบร้อย แล้วเราก็มาใส่ประตูบ้านของเรากับกระจกให้เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่กระจกก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบ้าน บุ๋มใส่เป็นประตูบ้านสีขาวนะคะ หรือจะใส่เป็นสีดำก็ได้นะ เดี๋ยวนะขอลองนิดนึง ถ้าใส่เป็นสีดำมันก็จะแบบมีความตัดกัน ได้อยู่นะคะ แล้วข้างบนนี้ก็ใส่เป็นสีดำ สีดำ แล้วก็วางกระจกนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วข้างบนตรงนี้เนี่ย บุ๋มก็จะใช้ cobblestone ปิดขอบๆมาก่อนนะคะทุกคน พอเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะใช้เป็นบันไดนะคะทุกคนเป็นบันไดของบล็อก sandstone เมื่อกี้เลย แล้วก็มาวางแบบนี้นะคะ ชึบ วางไปตามมุมเลยค่ะทุกคน รอบๆเลยนะ ปึ๊บ ส่วนตรงกลางเราก็จะใส่เป็นไฟนะคะ พวก sea lantern อะไรอย่างนี้นะ หรือว่าจะใส่เป็น glowstone ก็ได้ เดี๋ยวนะ บุ๋มจะวางแบบนี้ โอเค แล้วก็ ใช้บันไดวางแบบนี้ไปนะคะ นี่ให้มันแบบกลับหัว มันก็จะเป็นแบบ เหมือนฝ้าหลุมไปในตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการทำมั่วนั่นแหละ <laughs> ใช่ อันนี้ก็วางแบบนี้ไปเลยก็ได้ เห็นไหม มันก็จะสว่างเหมือนกันแล้วนะคะ ส่วนข้างล่างใช่ไหม ข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้บุ๋มจะ เอาไว้ใส่ดินนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กระถางดอกไม้ตกแต่งหน้าบ้านไปค่ะ ชึบชึบปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวปักไฟนิดนึงแล้วกัน จะได้แบบสว่างสวย ชึบชึบ แล้วก็ตรงหน้าบ้านตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็มีตรง นี้หน่อย โอเค แล้วบุ๋มขอใส่เป็นรั้วตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบว่ามีอะไรหน่อย ก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันรู้สึกแปลกๆอะรู้สึกเหมือนต้องใส่อะไรอีกอะทุกคน ปักเป็นอันนี้ไปละกัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับตัวบ้านของเรานะ แต่ต่อไปบุ๋มขอไปตกแต่งแป๊บนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าหลังจากตกแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
A few moments later.
โอเคค่ะ ก็มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบุ๋มตกแต่งเป็นยังไงนะ นี่เลยภายในตัวบ้านข้างล่างนะคะ บุ๋มก็จะทำเป็นที่คราฟของที่ปรุงยาแล้วก็ที่เผาของต่างๆนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เลยแล้วก็มีโต๊ะแบบว่านั่งกินข้าวอะไรอย่างนี้นะ ส่วนบนบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูอ่ะตรงนี้เลยก็จะมีเก้าอี้นั่งเล่นชิลๆนอกบ้าน พอเราเดินเข้ามาเดี๋ยวนะบุ๋มรู้สึกข้างหน้ามันแปลกๆนิดนึงขอวางใบไม้หน่อยเอ้ยรู้สึกเขียวขึ้นอ่ะต่อไปค่ะ ภายในห้องข้างบนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ มีโน้ตบุ๊กมีแบบว่าเตียงสองเตียงที่สีต่างกันนะคะ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้นิดหน่อยตกแต่งนะคะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนสำหรับการตกแต่งโดยคร่าวๆของบุ๋มนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับการสอนสร้างบ้านในวันนี้นะคะถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้บุ๋มมาสอนสร้างอีกก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ